สวัสดีครับ วันนี้นะฮะจะไปซ้อมวิ่ง วันนี้จะซ้อม interval แค่คิดก็เหนื่อยแล้วครับ ซ้อม interval เออเขาบอกว่าการซ้อม interval เนี่ยเป็นการทำให้ร่างกายคุ้นชินกับความเจ็บปวด เพื่อที่ว่าในอนาคตร่างกายจะสามารถปรับตัวได้ แล้วก็ ทนในสภาวะเจ็บปวดเหล่านั้นได้นานขึ้น นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราต้องซ้อม interval บ้างในบางครั้ง เดี๋ยวผมไปกับเพื่อนอีกคนนึงนะครับ วันนี้จะอธิบายให้ฟังว่าการซ้อม interval ในแบบของผมเนี่ยที่เรา search จากอินเทอร์เน็ตมานะมันเป็นยังไงก็ดูว่าจะเหนื่อยแค่ไหนไปครับ ตอนนี้ก็มาถึงสนามแล้วนะครับ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะถึงเร็วไปหน่อยนะฮะอาจจะต้องรอเพื่อนอีกสักพักหนึ่ง อ่ะก็มาแล้วครับออพัทนะครับผมเป็น partner ในการวิ่งคนหนึ่ง วันนี้เราทำอะไรครับจาน
วันนี้เราจะเอ่อ interval นะ โดยที่เราจะวิ่ง สี่ร้อย แล้วก็พักด้วยการเดิน สองร้อย เราก็จะทำอย่างเงี้ย
ประมาณกี่ครั้ง
สิบ ครั้ง
สิบครั้ง
ตอนวิ่ง สี่ร้อย นี่ก็ให้อยู่ที่ประมาณ หนึ่ง นาที ยี่สิบ วิประมาณนี้ แต่วันนี้ก็แดดเหลือเกิน
<laughs> ตอนนี้แดดมาก
<laughs> อ๋อแสบตา
ไม่รู้ว่าคิดถูกหรือเปล่า
ใช่ แต่ว่าเราคงต้อง warm ก่อนนะก็
วอร์มก่อนนะฮะ
โลสองโลว่ากันไปนะ
ข้อสำคัญของการทำ interval นะครับก็คือไม่ใช่มาถึงสนามแล้วคุณจะวิ่งเลยนะฮะ คุณต้องวอร์มร่างกายก่อน อ่ะเดี๋ยวเราไปวอร์มกัน
นอกสนามเลยไม่ไหว
รถติดเนาะ เราตั้งไว้ว่า interval แปด ครั้ง มาดูกันว่าจะรอดไหม วิ่ง สี่ร้อย พัก สองร้อย เมตร แปด ครั้ง ก็วอร์มเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ยืดสักนิดนึง แล้วก็จะเริ่มการทำ interval
รอบที่หนึ่ง หนึ่งนาทีสิบสาม
ต่อไปตาผมนะฮะ วิ่งเร็วไปหน่อย ไม่รู้เวลาเท่าไหร่ pace สอง pace สาม รอบที่สองครับ
รอบที่สอง หนึ่ง สอง สาม เลยไปสามวิ รอบที่สาม
รอบที่สามครับ เอาให้ครบรอบพอไม่ได้จับเวลา รอบที่สี่ฮะครึ่งทางละ
หนึ่งนาทีสิบเก้า
รอบที่ห้าครับ
หนึ่งนาที ยี่สิบสอง
รอบที่หกแล้วครับ รอบที่หกมาแล้วอีกคนหนึ่ง รอบที่ หกรอบที่เจ็ดครับ รอบเดียว
ยูเซนโบล
ครบแปดรอบแล้วครับผม ใช้เวลาไปประมาณชั่วโมง สิบสอง นาทีสำหรับการทำ interval ในครั้งนี้ครับ เดี๋ยวไปสรุปกันว่าวันนี้ผลงานเป็นยังไง ขอสรุปวันนี้นะครับกับการทำ interval นะครับ
เราวิ่ง สี่ร้อย แล้วก็เดินอีก สองร้อย โดยที่เราทำทั้งหมด แปด ครั้ง
ใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
เวลาทั้งหมดที่ใช้ไปนี้ของนาฬิกาผมนะ หนึ่งชั่วโมง สิบหก นาทีชั่วโมงกว่าๆแล้วกัน ซึ่ง สี่ร้อย เมตรที่ดีที่สุดมันก็จะอยู่ที่ หนึ่ง นาที สิบสี่ วิ ซึ่ง <laughs> ก็คือรอบแรก <laughs> เออ มันเหนื่อยไง
สำหรับของผมก็รอบที่ดีที่สุดนะครับคือหนึ่งนาทียี่สิบห้าวินาที
อ่า
สำหรับการทำ interval เนี่ยแนะนำว่าจริงๆสัปดาห์หนึ่งทำสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งก็พอแล้วเนาะ
เออ มันเหนื่อย
ไม่มันเหนื่อยไปการฝึกแบบนี้เป็นการฝึกให้ร่างกายได้ทนได้รู้จักกับความเจ็บปวด
เออ มันเจ็บปวดจริงๆ มันเจ็บปวด
เพื่อให้ร่างกายมันชินเพื่อที่ในอนาคตเนี่ยมันจะได้ปรับตัวแล้วก็ทนกับความเจ็บปวดนี้ได้นานๆ
ใช่ใช่ ถูกถูกเลยใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่เลย
อ่า
ถ้าใครไม่เคยทำก็เราก็ลองแบบประมาณตัวเองดีๆ ว่ามันจะต้องเวลาประมาณไหน อย่างเราก็วิ่งมานานพอสมควรนะ อย่างผมเอาที่หนึ่งนาทียี่สิบวิต่อสี่ร้อยเมตรนี่ก็ผมว่ามันก็หนักนะสำหรับผมไม่รู้อะไปลองประมาณดูดีๆ ไม่งั้นเดี๋ยวพอไม่ได้แล้วมันอาจจะเสียกำลังใจไง พวกเราก็แบบนะ ไม่ใช่นักวิ่งอาชีพ เราก็เป็นนักวิ่งที่อยากจะวิ่งสนุกสนุกอยากให้มันดีขึ้นนะ
สรุปนะครับสำหรับ การวิ่ง interval สิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือการเตรียมตัว เตรียมตัวให้พร้อมด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากจะวิ่งก็วิ่งได้นะ ต้องร่างกายที่พร้อม และที่สำคัญครับ ถ้าเกิดมี partner วิ่งด้วยเนี่ย มันจะทำให้เกิดแรงผลักดันที่ดีได้อ่านี่คือสิ่งสำคัญ หาเพื่อนมาวิ่งด้วยดีกว่า เราไม่ใช่นักวิ่งมืออาชีพนะครับ แต่ว่าเรารักการวิ่ง อยากจะมาแนะนำมีอะไรจะฝากทิ้งท้ายไหมครับ
อ่า พอมาวิ่งด้วยกันดูดูใน Strava นะ
ของผมก็ได้ของออพัทก็ได้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆ
อ่า ได้ได้ได้อ่าก็
อย่างนี้ต่อไปในอนาคต Gatorade ไม่ได้สนับสนุนนะครับ
ซื้อกินเอง
ซื้อกินเอง โอเค